กลับมาอีกครั้งครับสำหรับ คลิปวิพากษ์วิจารณ์งาน General Election ครั้งที่ 2 ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง Under Girls อันดับที่ 17-20
ครับ
คลิปนี้มี center
<laughs> มี center คุยกันอีกแล้ว
นะครับโอเค
นะฮะในส่วนของอันดับนี้4อันดับนี้นะครับ N5 นะครับได้จองหมดเลยนะครับ บอกไว้เลยนะฮะว่า N5 นี่ของเขามานะครับ
โอเค
โอเคครับ
เรามาเริ่มที่อันดับที่ 20 นะครับ น้องมิวนิกด้วยคะแนน 8,461 คะแนน
นะครับสำหรับมิวนิกนะฮะในส่วนของคะแนนด่วนนะครับรอบแรกที่ 19 นะครับรอบ2ที่ 17 และก็ลงมาที่ 20 นะครับก็คิดว่าไม่ค่อยต่างมาก คะแนนลดมาแบบเข้าใจได้และ
เข้าใจได้ครับ
ถือว่าอันดับค่อนข้างดีกว่าปีที่แล้วอยู่แล้วด้วย
แล้วที่สำคัญคะแนนน้องมิวนิกเนี่ยเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว
เนอะเพิ่มขึ้นด้วย ปีแล้วอันดับ 23 ใช่ไหมครับคะแนนเท่า
น่าจะเป็นคนแรก ของ
ทางฝั่ง BNK
งานเลือกตั้งนี้เลย ที่ขึ้นคะแนนขึ้นมานะครับ
นะครับ เพราะว่า ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีมากๆเลยนะฮะ
ครับ
คะแนนขึ้น
เราไม่พูดถึงคนที่ไม่เคยติดและกลับมาติดนะครับเราพูดถึงคนที่เคยติดอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้ว กลับมาเลือกตั้งครั้งนี้ มีคะแนนขึ้นแต่ก็ไม่เพียงพอที่ เอ้ย เอาใหม่ ก็คะแนนขึ้นมาด้วยแล้วก็อันดับก็ขึ้นมาด้วย
ใช่ครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่า น้องมินิกนั้นมีคนที่ชื่นชอบมากขึ้นนะฮะก็น่าจะเป็นผลพวงจากการของ ในส่วนของซีรีส์365บ้านฉันบ้านเธอนะฮะซึ่งผมคิดว่ามีส่วนอย่างมากทีเดียวในการผลักดันแต่ละคนในซีรีส์นี้นะครับ
ครับ
ด้วยส่วนในบทของแพรวพราวนะฮะซึ่งก็น่ารักมากนะฮะ ประโยคเดียวนะครับร้องไห้น้ำตาแตกกันทั้งมือทั้งยวง
นั่นก็คือประโยค
ไม่แฟร์
<laughs> หรือว่าเขาไม่ใช่น้องหนู
ทำแล้วอนาถตัวเองวะ <laughs> นั่นแหละ
ไม่แฟร์เลยอ่ะ
นั่นแหละซึ่งคิดว่าเป็นตำแหน่งที่โอเคและ speech ของน้องก็ถือว่าโอเคเลย เหมือนว่าปีนี้น้องไม่ได้ น้อง ตั้งความหวังไว้ และน้องพร้อมที่จะ เพิ่มหรือลดได้ทั้งคู่ นะฮะ
เขาเรียกว่าเตรียมใจมาหมดแล้ว
เตรียมใจมาแล้ว เตรียมใจมาแล้ว
แล้วเผอิญว่าเป็นผลที่ดีขึ้น
ดีขึ้น
นะครับก็
ก็น่าดีใจกับน้องมิวนิกด้วยนะครับ
ยินดีกับน้องมิวนิกด้วยแล้วน้องมิวนิกเองเนี่ยก็เป็นคนที่มี Charisma อยู่แล้ว
โอ้
มี
ชัดเจน
ออร่าอยู่แล้วก็เป็น visual ได้สบายก็อย่างที่เห็นครับว่าน้องมิวนิกเองก็คงไม่ ปล่อยโอกาสนี้ไป skill ร้อง skill เต้น
นะครับ
น้องที่เคยเป็นห่วงเรื่อง skill ร้องมา ตอนเซ็นไป ก็ เราเชื่อว่าน้องจะพัฒนาตัวเองแล้วก็ ลบคำสิ่งนั้นไปได้
นะครับ
ชนะตัวเอง นั่นเอง
ก็ช่วงนี้ก็จะขอดูรอดูเนาะดู vlog น้องไปพลางๆก่อนแล้วกันในช่วงนี้นะฮะ
น้องก็เข้าครัว
<laughs>
<laughs> นะครับเป็นร็อก
ก็ถือว่าเป็นปีที่น่าจะดีขึ้นสำหรับมิวนิกแล้วแหละ
ใช่ นะครับผม
คิดว่านะครับก็ถือว่าโอเคครับถัดมาครับ
ถัดมาอันดับที่19ครับนี่คือวาวซ่า
วาซ่าของฝั่ง BNK ฮะ
ของแท้นะครับนั่นก็คือเป็น คนที่ อันดับสูงสุดจากคนที่ไม่เคยติดงาน General Election ครั้งที่แล้ว
ในปีที่แล้ว
นั่นก็คือสตางค์นะครับด้วยคะแนน 9,035 คะแนน
นะครับโดย
โดยที่คะแนนผลด่วนรอบแรก 13 ผลด่วนรอบที่2 19 แล้วก็จบที่ 19 เรียกว่าประคองกันมาอย่างต่อเนื่อง
นะครับโดยที่ความน่าสนใจคือคะแนนของสตางค์ปีนี้นะครับ เป็นการแสดงเป็นคะแนนที่มาจากการรวมตัวกัน
เราเชื่อว่าเป็นคะแนนที่มาจากการรวมตัวกัน
อย่าว่าแต่เราเลยน้องก็รู้ ใน speech น้องก็พูดชัดเจนว่าขอบคุณทุกคะแนนที่มาทั้งจากทางบ้านของทางฝั่งของแนทรีนและของฝั่งบ้านอุ้ม นะครับที่ช่วยผลักดันน้องมาถึงจุดนี้นะครับ
นั่นก็คือเป็นคนสุดท้ายในแก๊งหวานเย็น
นะฮะ ซึ่งก็3แรงประสานนะฮะบ้านสตางค์บ้านทรีและบ้านอุ้มดันน้องมาถึงอันดับที่19ได้อย่างสวยงาม
ก็ถือว่า
พวกคุณเก่งมากครับ
พวกคุณรวมพลังกันได้ดีมาก
ใช่ครับ และน้องไม่ได้น้อยเนื้อต่ำใจเลยนะครับน้องรู้สึกขอบคุณมากๆด้วยซ้ำนะฮะ
ใช่ และทางแนทลีนเองก็มีการส่งของขวัญไปให้สตางค์ด้วย
ว้าวซ่าน้องส่งอะไรไป
ไปดูในคลิปน้อง
<laughs> โอเคโอเค
นะครับ
นะครับและ
ก็ในส่วนของสตางค์นะครับ สตางค์มี skill ในด้านร้องเพลงดีมาก
ใช่
และนี่ก็คือเป็นความหวังของ ทาง Undergirl ได้ด้วย
ใช่ฮะ
นะครับ
และ
ก็จริงๆน้องเองเนี่ยก็รอวันที่ไฟจะฉายมาและนี่แหละก็คือ
นะครับ
ครั้งที่2เอ้ยครั้งที่3ของน้อง
ใช่ฮะ
เพราะว่าครั้งแรกก็คือ ฤดูใหม่
ดูใหม่
ครั้งที่2ก็คือ77ดินแดนแสนวิเศษ
ใช่ และรอบนี้
และรอบนี้นะครับในงาน General Election ครั้งนี้
และคราวนี้น่าจะเห็นน้องชัดขึ้นด้วยเพราะเนื่องจากว่าตำแหน่งน้องตอนนี้ก็อยู่ว่าอยู่ใน
อันดับที่3ของ Undergirl อ่ะ
เป็น front member นะฮะ
เป็น Front Member แล้วนะครับ
position ต่างๆน่าจะดีขึ้น
ครับผม
อย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้น้องสตังค์และน้องสตังค์ก็น่าจะเก็บโอกาสนี้ทำให้เต็มที่
แน่นอนฮะ
ครับผม
มั่นใจครับ
ต่อมาอันดับที่18ครับ ซัดจัง
ซัดจัง
ด้วยคะแนน 9,104 คะแนน
นะ
จากที่เคยเป็น center งาน General Election ครั้งที่แล้ว
นะครับอันดับ 17นะฮะ
รอบนี้เป็นรอง center ของ Under Girls นะครับ
เฮ้ยแต่คุณ ว่านั่นไปถึงจะเป็นรองแต่ผมสนใจในเรื่องของคะแนนโหวตน้องซัดจังมากเลยนะ
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูคะแนนผลโหวตน้องซัดจังกันนะครับ
เพราะว่ารอบผลด่วนแรกนะครับซัดจังที่หนัก44เลยนะ
ถูก
แล้วรอบที่2ขึ้นมาถึง24นะครับ
ใช่
มันเป็นแก็บที่มันบ้าบอคอแตกมากเลยนะ
เออ
ผม มันบ้าบอคอแตกมากเลยนะ แล้วมาถ้าเกิดมาเทียบแบบบ้านๆเลยอะตอนเนี้ยอันดับ24ของเราอยู่ที่ประมาณ 5,600 นะฮะของน้องก่อน
ครับ
ขึ้นมาถึง 4,000 คะแนนหลังจากด่วนรอบ2เนี่ยผมว่านี่มันไม่ใช่เล่นๆแล้วนะ
อืม ครับ อืม
เอาจริงๆถ้าใส่นิดนึงคือซัดจังสามารถกลับไปเป็น center ซ้ำอีกรอบหนึ่งได้เลย
ใช่ แต่เผอิญว่า
มันผันผวนเยอะปีนี้
มันผันผวนเยอะแล้ว คะแนนของ center Undergirl กับซัดจังเองก็ห่างกันเยอะอยู่นะครับ
ใช่ครับ
แต่เผอิญแต่ถ้าดูจริงๆอ่ะซัดจังกับสตางค์เนี่ยห่างกัน
นิดเดียว
69 คะแนน
นิดเดียวจริงๆก็เป็นแต่ก็เป็น
นิดเดียวเท่านั้น
position ที่ ต่างด้วยตัวเลข
แต่ถ้าดู growth จากผลด่วนนะครับ ยังไงก็คือดีมาก
ดีมาก
เริ่มต้นมา 44 และตอนซัดนั้นซัดจังเองก็ไม่ได้รู้สึกผิดหวังอะไรด้วยนะ ตอนผลด่วนรอบแรก
ใช่ น้องก็เรื่อยๆของน้อง
น้องก็คือไม่ได้รู้สึก เสียใจ
เสียใจอะไรขนาดนั้น
อะไรแต่พอมาผลด่วนรอบ2 24 ก็ใจชื้นมาละระดับหนึ่ง แล้วมาจบที่ 18 อ่ะ
สุดมากนะ
บ้านซัดจังคือสุดยอดมาก
อัดนี่คือการอัดขั้นสุดๆเลยสำหรับผมมองผมเนี่ยคือแบบ
ครับ เออ
พุ่
ใช่
งไปภูเขาชันเลย
แล้ว สิ่งนี้เองก็เป็นที่การันตีได้ว่าแฟนคลับบ้านซัดจังยังรักซัดจังอย่างเหนียวแน่น
เหนียวแน่นแน่นอน เผลอๆนี่อาจจะเป็นหนึ่งในแผนการของเขาด้วยเหมือนกัน
เหรอ
อาจจะเป็นทฤษฎีเป็น
ทฤษฎีอัด
กลยุทธ์นิดหน่อย แต่ก็ถือว่าทำให้ดีตามเป้า
อืม โอเคครับ
นะครับ
ต่อมาคน สุดท้ายของวันนี้ center ของ Undergirls KaimookBNK48 ด้วยคะแนน 12,246 คะแนน
คุณเอ้ย 10,000 ก็ยังจะตก
ห่างจากซัดจังเนี่ยไป
1,100
1,142 คะแนน
เออ
นี่คือแก็บช่องว่างที่ยิ่งใหญ่
ใหญ่แล้วนะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยังได้เป็นแค่อันดับที่ 17
ใช่ครับ
จากที่ไข่มุกนะครับ เคยอันดับที่ 15 เมื่อ General Election ครั้งที่แล้ว
ครับผม
แล้วก็ผลด่วนเนี่ยอยู่ที่ 17 22 แล้วก็กลับมาที่อันดับที่ 17
แต่ถ้าดูจริงๆนะฮะ
ครับ
gap ของคัตซัดจังไข่มุกเนี่ย gap เท่ากันกับปีที่แล้วนะ
จริงเหรอ
ปีที่แล้วไข่มุกอยู่คะแนนที่ 14,018 คะแนน
อ่า
ซัดจังที่ 13,183 คะแนนนะคุณ
อื ม
900 กว่าคะแนน
อืม
รอบนี้1,000 กว่าคะแนน
ครับ
มันเป็น gap ที่ถือว่า stable มากเลยนะ
อืม
เออ มันเป็น gap ที่ stable มากนะว่า
ใช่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 
เฮ้ยมันต่างแค่นี้เอง
เออ
เออ ซึ่งมันช่วยไม่ได้จริงๆ เพราะด้วยที่ว่าไม่ได้ช่วยไม่ได้ มันเป็นคะแนนที่แทบจะเหมือนเดิมแต่ว่าความผันผวนที่มันมีคะแนนที่มันสูงกว่านี้
อืม อืม
มันมี
ครับ
ฉะนั้น ความต่างระหว่างคะแนนของซัดจังกับไข่มุกไม่ได้ต่างไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยยังเท่าเดิมแต่แค่อันดับที่มันลงมาต่ำลงมากว่านั่นเอง
อืม โอเค เออ โอเค
ซึ่ง
เอาง่ายๆคือคะแนนของซัดจังอะหายไปเยอะกว่าแค่นั้นเอง
ใช่
ก็ซัดจังนะครับ ย้อนกลับไปซัดจังแล้วกันนะครับ ซัดจังเนี่ยคะแนนหายไป 4,079 คะแนน
ครับ
ส่วนไข่มุกเนี่ยหายไป 3,772 คะแนน
ความห่างของคะแนนที่หายไปมันก็เยอะเหมือนกัน
มันเลยทำให้แกปในครั้งนี้ก็มีเพิ่มขึ้น
เช่นกันนะครับ
โอเค แต่แกปที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากแค่นั้นเอง
ใช่ฮะ
แล้วตอนนี้เองเนี่ยไข่มุกเองก็พูดใน speech นะครับว่า ตัวเองก็ไม่เคยได้มีโอกาสเป็น center เลย
เออ
นี่ก็คือเป็นโอกาสดีเหมือนกันที่ไข่มุกจะได้เป็น center
ใช่ ก็ยังไงก็เหมือนตอนของเคสจ๋าเป็นสิ่งเดียวกันคือแทนที่ติด16มาติด17อย่างนี้ก็ยังดีกว่า
เออ ก็เรียกว่าเป็นหัวของเพลงหนึ่ง
อ่า
ก็ยังน่าจะโอเคกว่า
ไปอยู่ทางฝั่งท้าย
เป็นเซมบัสึหรือเปล่า แต่ก็ต้องเข้าใจครับว่าการติดเซมบัสึครับ มันได้ออกงาน
ๆอ่า มากกว่า
มากกว่าเพลงรองอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
แต่ไม่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นครับ ผมเชื่อว่าทีม Under Girls เนี่ย ก็ต้องพาตัวเองให้ปังเหมือนกัน
ใช่
เพราะฉะนั้น เพลงอะไรที่จะทำให้ปังได้ และเข้ากับคุณไข่ด้วย
นั่นแหละเป็น choice ที่ผมอยากสนใจมากเลยเป็น choice ที่ผมสนใจมากจริง
ก็เรามาดูกันนะครับว่ามันจะมี เพนกวิน
วิ่งไปวิ่งมาไหม
<laughs> วิ่งไปวิ่งมาในเมืองไทยหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าตำแหน่งนี้เนี่ยผมว่า น่าจะดีแล้วล่ะสำหรับคุณไข่ในตอนนี้
อืม ครับ
นะฮะเอาพูดตามตรงนะผมก็คิดว่าคุณไข่จะเป็นคนแรกของทางฝั่ง เซมบัสึชุดเก่าที่จะตกลงมา
เออ
ตอนแรกผมห่วงด้วยซ้ำว่าห่วงว่าจะตกไปแบบ18 19 20อย่างนี้ด้วยซ้ำ
แปลว่าคุณไม่ได้คิดว่าไมค์จะตกด้วยเหรอ
ไม่อ่ะตอนแรกผมคิดว่าไปเกาะที่16เหมือนเดิมไม่ซ้ำ
อืม
แต่ว่า ไข่มุกเนี่ยน่าจะตกมาจริงๆในความคิดผมแต่ว่าด้วยอันดับ17เนี่ยผมว่าเป็นโอเค
เออ ใช่
มันดี มันตกมาในอันไหนที่ดี
อ่า
รู้สึก
ก็เป็นกำลังใจให้คุณไข่
ใช่ครับ
เรา
ได้เป็น center แล้วนอกจากริซาโตะนะฮะ
ก็ เชื่อว่าคุณไข่จะพา
Undergirl ทีม
Under Girls เนี่ยไปใน ทิศทางที่
น่าสนใจ
น่าสนใจแน่ๆเพราะคุณไข่ก็เป็นคนที่น่าสนใจอยู่แล้ว
นะครับ
เดี๋ยวเรามาลุ้นอนาคต ว่าจะเป็นเพลงอะไรกันนะครับ
ในฝั่ง Undergirl
สำหรับนี่คือทั้งหมดของ
Undergirls
Under Girls อันดับที่ 17-20 เดี๋ยวเราไปในคลิปถัดไปกันนะครับว่าเราจะพูดถึงเซมบัสึกันแล้ว โอเคครับผม